สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับเนาะมื้อนี้นายธนาสิมาแจกลิสต์12ผักพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ที่ขอบอกว่าต้องกินให้ซ้ำกันเลยเด้อครับ แต่ก็ต้องขอบอกว่าผักแต่ละชนิดนั้นล้วนแล้วแต่มีประโยชน์และหาได้ง่ายในท้องถิ่นอีสานบ้านเฮา โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้และก็ผักแต่ละชนิดนั้นล้วนแล้วแต่มีประโยชน์อย่างมากมาย และที่สำคัญบ่ต้องซื้อเนาะครับเนาะแค่เดินลงป่าลงนาก็สามารถหามากินได้แล้วเนาะครับ นายธนาขอบอกเลยว่าบ่ว่าสิเป็นด้วยรสชาติหรือกลิ่นหอมของผักแต่ละชนิดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสิซอยฮีลใจฮีลกายให้เฮาแข็งแรง มีสุขภาพดีอย่างแน่นอน ซึ่งวันนี้ได้รวบรวมมาถึง12ชนิดด้วยกันเนาะครับเนาะเอาละเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะครับว่า12ชนิดผักพื้นบ้านอีสานบ้านเฮามีผักหยังแน่ตามไปเบิ่งเลยครับ 1. ผักติ้ว ผักติ้วหรือผักแต้ว นิยมเด็ดยอดอ่อนและใบมาเฮ็ดเป็นอาหารเนาะครับเนาะ ด้วยผักติ้วนี่มีรสชาติเปรี้ยวหรือส้มบ้านเฮานี่เองเนาะครับ ยอดสดอ่อนๆนำมากินกับแกล้มกับเมนูลาบก้อยน้ำตกแจ่ว เมนูน้ำพริก หรือสิเฮ็ดแกงเห็ดใส่ผัดใส่กับไข่เจียวก็แซ่บอ้อนอกจากนี้ดอกผักติ้วยังสามารถนำมาซุปคือกันกับซุปหน่อไม้ได้อีกนำเนาะครับพี่น้องเนาะแซ่บหลายขอบอกเลย 2. ผักอีตู่ ผักอีตู่หรือแมงลักเนาะครับเนาะผักอีตู่บ้านเฮาขอบอกเลยว่ากินแล้วผิวสวย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง เป็นพืชในสกุลเดียวกันกับกะเพราโหระพา สีของใบแมงลักหรือผักอีตู่นี่สิมีสีอ่อนกว่าเนาะครับแต่สิมีกลิ่นหอมทุกส่วนของต้นเลยล่ะก็ว่าได้ เมนูเด็ดก็คือใบยอดอ่อนเอามาคั่วไข่ ปรุงรสใส่แกงเลียงแกงกุ้งแกงอ่อมแกงป่าแกงไก่หมกปลาหมกฮวกหมกทุกชนิดล้วนแล้วแต่ขาดบ่ได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าใส่แล้วส่งกลิ่นหอมจนน้ำลายสอเลยก็ว่าได้สำหรับผักอีตู่บ้านเฮาเนาะครับเนาะ 3. ผักชีลาว ผักชีลาวถือเป็นผักพื้นบ้านมากมายประโยชน์และสรรพคุณ มีกลิ่นหอมฟุ้งให้ความรู้สึกสดชื่นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ หนึ่งในหัวใจของความแซ่บอย่างแกงอ่อมแกงเห็ดลาวแกงหน่อไม้ ล้วนแล้วแต่ขาดบ่ได้เด้อครับพี่น้องแต่ขอบอกว่ากินนี่หอมเตะดังหวนๆเลยล่ะครับ 4. ถั่วพู ถั่วพูถือเป็นผักพื้นบ้านสารพัดประโยชน์ จัดเป็นผักเคียงที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ยังมีโปรตีนสูง ใยอาหาร วิตามินกับแร่ธาตุที่เฮาสามารถนำมากินเป็นน้ำพริกกับแจ่ว หรือแจ่วบองแจ่วปลาร้า หรือสิใส่เป็นวัตถุดิบในอาหารอย่างเช่นยำถั่วพูเป็นต้นเนาะครับเนาะ ขอบอกว่าปลูกง่ายงามไวผลดก ประโยชน์หลายสำหรับถั่วพูเนาะครับพี่น้อง 5. ผักกะแยง ผักกะแยงหรือผักขะแยง ผักลืมผัว ผักกะออม ผักผ้า ผักอีพวยผาย ผักกะแยงมีกลิ่นหอมฉุนเป็นเอกลักษณ์ กินได้ทั้งแบบสดๆเลย หรือสินำมาเป็นผักเคียงกับแจ่ว แกล้มกับลาบ หรือสิทำเป็นเมนูแกงหน่อไม้ แกงต้มปลา แกงปลาขอนกระแสบหลายเด้อครับพี่น้องสำหรับผักกะแยง หาง่ายอยู่ตามหน้า หน้านี้ขอบอกว่าหลายครับขนาด 6. ผักอิฮีน ผักอิฮีนหรือหลายท้องที่เพิ่นสิเอิ้นว่าผักขาเขียด ผักเขียด ผักอิฮีนมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว รสชาติออกมันๆ บางคนเพิ่นก็ว่ามีรสชาติเผ็ดคล้ายวาซาบิ กินได้ทั้งแบบสดกับแบบสุกเด้อครับพี่น้อง เข้ากันดีกับกินน้ำพริก ลาบก้อยน้ำตก หรือเอามาเฮ็ดแกงเป๊อะ แกงอ่อมก็ได้ สำหรับผักอิฮีนนี่นาไผมีก็ขอแสดงความยินดีเนาะครับเนาะ เพิ่นสิได้ดำนาแกนก่อผักอิฮีน ยามถอนถิ่มนี่ก็เกาะมือ มือแหล่เอ็นเอ็นพุ่นละครับพี่น้องสำหรับผักอิฮีนเนาะครับเนาะ <laughs> 7. ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านหรือบางท้องถิ่นเพิ่นสิเอิ้นว่าผักก้านตรงเนาะครับเนาะ มีรสชาติหวานกรอบ ส่วนมากนิยมนำเอาส่วนที่เป็นยอดและใบอ่อนมาทำเป็นอาหาร เช่น แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แกงผักหวานใส่ปลาย่าง แกงอ่อมเนื้ออ่อมไก่ทอดใส่ไข่กระแสบเด้อครับพี่น้อง หรือสินำมาผัดน้ำมันกินกับข้าวฮ้อนๆ หรือสินึ่งจ้ำแจ่วกินกับน้ำพริกกระแซบอีหลี ผักก้านตรงนิยมปลูกไว้ข้างรั้วเกิดง่ายใหญ่ไวอยู่บ้านแอดก็มีไผอยากมาเอาเด้อครับ 8. ดอกแค แคหรือดอกแคสำหรับไผที่บ่สะดวกเฒ่าบ่สะดวกแก่ มาทางนี้นะครับ เพิ่นว่ากันว่าทุกส่วนของต้นแคมีสรรพคุณทางยาชั้นดี ยอดอ่อนหรือดอกแคมีสารต้านอนุมูลอิสระ แม้กระทั่งฝักอ่อนก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสารอาหารมากมาย นิยมนำมาลวกกินกับน้ำพริก นึ่งใส่ปลา แกงส้มกะแซ่บ นอกจากนี้เอาดอกมาผัดน้ำมันน้อยๆ พอหยุบๆกินกับน้ำพริกหรือแจ่วบองกะแซ่บจนต้องเลียมือเลยล่ะครับ ออกขอบอกด้วยว่าแคเป็นผักที่กินได้ทุกเมนูเลยก็ว่าได้เนาะครับเนาะ 9. หมากแข้ง หมากแข้งหรือบักเขือพวง ผักพื้นบ้านจิ๋วแต่แจ๋ว ซ่อยต้านโรค มักซ่อนอยู่ในแกงหรือน้ำพริก เช่นน้ำพริกปลาทู น้ำพริกแมงดา น้ำพริกขี้กา ปลาร้าทรงเครื่อง ซ่อยเสริมกลิ่นของรสชาติของเครื่องจิ้มให้พิเศษมากขึ้น ปลูกง่ายใหญ่ไว กินกะแซ่บเด้อครับ สำหรับบักแข้งบ้านเฮาเนาะครับเนาะ 10 เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหรือเห็ดถอบ เพิ่นบอกว่าปีหนึ่งสิได้กินจักเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะเข้าช่วงหน้าฝน มีรสชาติหวานกรอบแซ่บ เป็นอาหารชูกำลังบำรุงร่างกาย ต้านมะเร็งตับ เมนูแนะนำก็คือ แกงคั่วเห็ดเผาะ ต้มยำเห็ดเผาะ กะเพราเห็ดเผาะ แซ่บทุกเมนู ไผหาเก็บบ่เป็นก็ซื้อเอาเด้อครับ แต่ขอบอกว่าราคาแพงจนซูดปาก ปานกินพริกยกสวนเลยล่ะครับ 11 หน่อไม้ สำหรับหน่อไม้นี่หน้าฝนหน้าหนาวหรือหน้าร้อนมีตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้ แต่หน้าแล้งสิหายากแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ทุกบ้านทุกครัวเรือนขอบอกเลยว่าต้องเคยกินหน่อไม้อย่างแน่นอน ยิ่งฝนมาหน่อไม้สิยิ่งแซ่บ หน่ออ่อนๆ มักสิมีรสหวานกว่าปกติ เมนูง่ายๆ อย่างแกงจืดหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมู หน่อไม้ต้มเค็มแบบจีน บำรุงหัวใจ ซ่อยควบคุมน้ำหนัก เพราะมีแคลอรี่ต่ำ ไฟเบอร์สูง แต่สำหรับอีสานบ้านเฮานี่ก็ต้มกินกับแจ่ว เอามาแกง เอามาอ่อม ใส่ใบยะนาง มีผักอีตู่นี่หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ 12 ผักเม็ก ผักเม็กหรือผักเสม็ด ผักเม็กสิมีรสชาติเปรี้ยวอมฝาดจักหน่อย ส่วนมากเพิ่นสินิยมนำยอดหรือใบอ่อนมากินเป็นเครื่องเคียงลาบ ก้อย ลวกกินกับน้ำพริกก็แซ่บเด็ดเลยล่ะครับ อ้อ อย่ากินหลายเด้อมันสิแค้น นอกจากนี้หน่วยต้นบักเม็กก็กินเป็นหมากไม้ได้คือกันเด้อครับ แต่ก็ขอบอกว่ามันสิฝาดๆ แหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ และนี่ก็คือผัก 12 ชนิด ที่นายธนานำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในมื้อนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปจบแล้วก็ไปหามากินเบิ่งเด้อครับว่ามันสิแซ่บคือนายธนาบอกบ่เนาะครับเนาะ เอาล่ะ สำหรับมื้อนี้ นายธนาก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปหาสับหน่อไม้มาต้มไว้ถ้าซุปกินก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดีครับ